สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีและขั้นตอนการทำสี 2K สีลายรถ Honda c e r a คันนี้นะครับ กว่าจะมาเป็นการเพ้นลายสวยๆ เงาฉ่ำๆแบบนี้ทำอะไรไปบ้าง ก่อนอื่นก็เอามาลอกสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ขัดนะครับ จริงๆแล้วมีแตกมีหักด้วย ผมก็เชื่อมแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ตัดต่อมาลงนะครับ ขัดเครื่องเสร็จแล้วก็เอามาขัดมือต่อครับ เก็บตามซอกตามมุมให้มันเรียบร้อยครับ พอขัดเสร็จเราก็มาพ่นสีพื้นครับ พ่นสีพื้นเสร็จแล้วมาโป๊พอโป๊เสร็จก็มาขัด ทำอยู่อย่างนี้สองรอบนะครับ เนี่ย เพราะว่าการโป๊รอบเดียวมันจะไม่เรียบเนียนแน่นอนครับ มันต้องมีรอยตามมงตามมดแล้วมาโป๊เก็บอีกนะครับ แล้วก็มาพ่นพื้นอีกทีนะครับ พ่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จครบทุกชิ้นนะครับพ่นนอกพ่นในนะครับ แล้วก็พ่นสีดำเสร็จแล้วก็ถึงวิธีการเพ้นลายแล้วครับ ผมก็จะเอา Honda c y r a ตัวใหญ่ๆนะครับ ให้มันเป็นเงาก่อนนะครับ แล้วก็กั้นลายไปแบบนี้ครับ ลายตามที่เราต้องการเลยนะครับ ชอบลายไหนทำลายนั้นเลยนะครับ ผมก็จะทำลายคล้ายๆกับลายของเดิมนะครับ แต่ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ คล้ายๆเฉยๆนะไม่ได้เหมือนเลยนะครับ ลายที่ผมลอกออกไปนะครับ พอกั้นเสร็จเอากระดาษปิดไว้นะครับ ส่วนที่เราจะไม่พ่นสีเราก็เอากระดาษปิดไว้นะครับ พอมันถึงขั้นตอนพ่นสีผมก็จะพ่นรองพื้นไปเลยนะครับ ทั้งหมดเลยที่จะต้องพ่นสีนะครับ แล้วก็พ่นสีฟ้าแล้วก็กั้นเก็บไว้นะครับ แล้วพ่นสีชมพูแล้วก็กั้นสีฟ้าเก็บไว้แบบนี้ครับ พอลอกออกมาก็จะได้ลายประมาณนี้ครับ นี่ครับ พอเสร็จเราก็จะมาเริ่มเพ้น airbrush กันเลยนะครับ ขั้นตอนการ airbrush ไม่ได้ถ่ายให้ดูมากมายนะครับ พอ airbrush เสร็จก็จะมาเก็บขอบเก็บเงาด้วยเพิ่มเติมด้วยพู่กันแล้วก็สีอะคริลิกกันน้ำอย่างดีแบบนี้นะครับ เก็บลายทรงลายเส้นเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยค่อยๆใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ สวยงามครับ ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะไปเคลือบกันนะครับ ไป นี่ฮะ อ่ะไปเคลือบกันดีกว่าเอายังอีก เอายังอีก โอเค ครั้งนี้ไปเคลือบปะ วิธีการเคลือบ